ตอนนี้อยู่ที่ท่าเรือค่ะฝนตก ฝนตกปรอยๆ กำลังจะขึ้นเรือแล้วค่ะ เป็นรถคันที่สอง แต่ขากลับคาดว่านักท่องเที่ยวน่าจะเยอะเพราะเป็นช่วงวันหยุดยาวตอนเราไปมันเป็นวันพฤหัสค่ะ เรือลำที่ได้นั่งก็จะทัศนียภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ค่อยโล่ง
กรุณาคาดเข็มขัดที่นั่งด้านคนขับ
ลำแรกเลย โอเค ไปค่ะ ขึ้นไปบนชั้นสองกัน เดี๋ยวเลือกหาที่นั่งก่อน ตรงไหนดี อันนี้เป็นชั้นสอง สงสัยเด็กๆขึ้นไปชั้นสามชั้นบน ตามขึ้นไปค่ะ ใช่จริงๆด้วยชั้นนี้จะโล่งๆไม่ได้เป็นตู้กระจก เด็กๆอยู่บนชั้นนี้โอเค นั่ง รอนั่งเรือข้ามฟาก แล้วก็รอเรือออก
ไม่ได้หนีนะ
ไปค่ะเรือออกแล้ว